อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะ ก็มาพบกันอีกแล้วในช่วงตอนเช้านะครับของวันที่ 28 พฤศจิกายน 63 เนาะตรงกับวันเสาร์วันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับหลายคนก็อาจจะพักผ่อนเนาะก็ขอให้พักผ่อนเต็มที่นะครับเก็บแรงไว้ดูคลิปของแอดเนาะนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของหลักสิบล่างอาจารย์เอกสิทธิ์เนาะ2ตัวบนอาจารย์Teelek นะครับชุดสรุปล่าง@โกสัมพี ลุงแป้นแล้วก็จะมีของปิงปองของน้องเพชรกล้านะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของเลขลับเฉพาะวงในนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63จะมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะที่เป็นชุด2ตัวนะครับก็จะมี82 85 92 และก็95นะครับใครที่ติดตามของเลขลับเฉพาะวงในก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขลับเฉพาะวงในด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแอดใบเฟิร์นนะครับในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าเจ้านี้ให้ผ่านหรือเปล่าเนาะในงวดนี้ก็จะมา จัดให้ตามคำขอของสมาชิกที่ขอเข้ามานะครับจะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด1ชุดเน้นๆนะครับก็จะเป็น573ชุดเดียวเนาะแล้วก็จะมี73และ85ที่เป็นชุด2ตัวบนล่างในงวดนี้นะครับ ใครที่ติดตามของแอดใบเฟิร์นก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดใบเฟิร์นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของ2ตัวตรงๆนะครับจะเป็น บนล่างเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63จะมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี60 61แล้วก็65 68นะครับใครที่ชื่นชอบของ2ตัวตรงๆอาจารย์ท่านนี้ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก2ตัวตรงๆด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นเนาะเลขเด่นหลัก10หน่วยบนนะครับหลัก10หน่วยบน แอดกลมเกตนุชเนาะก็แบ่งปันชุดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเด่นบน เด่นหลักหน่วยบน1เนาะสลักออก661นั่นเองนะครับในงวดนี้จะมีเลขเด่นหลัก10หน่วยบน2แล้วก็3เนาะใครที่ชอบของ หลัก10หน่วยบนแอดกลมเกตนุชเป็นสูตรใหม่ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกลมเกตนุชด้วยนะครับที่แบ่งปันให้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีวิ่งล่างด้วยเนาะหรือว่าชุดล่างแอดกลมเกตนุชนะครับในงวดนี้จะเป็นวิ่งล่าง1กับ5เนาะแล้วก็จับคู่ได้1 2 1 5 1 4 2 5 7 5 แล้วก็95นะครับใครที่ชอบของชุดล่างแอดกลมเกตนุชก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกลมเกตนุชอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปบนล่างแอดวิมลพวงน้อยเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดเหมือนกันในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63จะมี เลขชุด3ตัว925นะครับชุดเดียวเน้นๆเลยเนาะแล้วก็จะมี25แล้วก็52ที่เป็นชุด2ตัวบนในงวดนี้นะครับเป็นตัวกลับของ25 52เนาะแล้วก็ชุดล่างก็จะเป็น15แล้วก็35นะครับ2ชุดเน้นๆเช่นกันนะครับใครที่ชื่นชอบของชุดสรุปบนล่างแอดมีบนพวงน้อยก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดวิมลพวงน้อยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของนางฟ้าจำแลงผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดเช่นกันเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับไม่แน่ก็อาจจะเข้าชุด3ตัวตรงๆก็เป็นได้เนาะนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด6ชุดด้วยกันก็จะมี 163 835 873 823 743 แล้วก็ 178 นะครับส่วนชุด 2 ตัวบนล่างให้มาทั้งหมดก็จะมี 97 76 35 85 63 86 78 43 73 แล้วก็ 66 นะครับ ชุดเน้นจะเป็นชุดที่วงกลมสีแดงไว้นั่นเองเนาะ ก็ใครที่ชื่นชอบของ นางฟ้าจำแลงชุดนี้ก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากนางฟ้าจำแลงผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของชุดสรุปพี่หนวดใจดีเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับให้เข้าวิ่งบน6เนาะและนอกจากนี้ให้เข้านะครับ64นะครับ64ตัวกลับของ2ตัวล่างเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63นะครับผมก็จะเป็นเลขวิ่งบน5ชุดเดียวเนาะแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนทั้งหมด5ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี37 97 35 95แล้วก็75นะครับส่วนชุด3ตัวบนให้มาทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี375 975 395แล้วก็ชุดเบิ้ลให้มาที่995นะครับใครที่ติดตามของพี่หนวดใจดีก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่หนวดใจดีด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของแอดลูกชิ้นเนาะก็มีสมาชิกบางท่านที่เรียกร้องเข้ามานะครับก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะซึ่งในงวดที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าให้เข้า2ตัวโต๊ด66นะครับเนาะในวันหน้าก็มาลงให้เหมือนเดิมนะครับจะมีเลขเด่นบนนะครับ0 1 2แล้วก็3เนาะแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด8ชุดด้วยกันก็จะมี960 961 962 963ชุดกันก็จะมี970 971 972แล้วก็973นะครับ ใครที่ติดตามของแอดลูกชิ้นก็อย่าลืมมาเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดลูกชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุด2ตัวบน อาจารย์ตีเล็กเนาะเน้นว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าให้เข้าครบทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็เข้า64เนาะตัวกลับของ2ตัวล่างแล้วก็เข้า16ตัวกลับของ2ตัวบนด้วยนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็จะเป็น เลขชุด2ตัวบนทั้งหมด12 ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี 02 03 04 05 52 53 54 55 และ 92 93 94 95 นะครับใครที่ชื่นชอบของชุด2ตัวบนตรงๆอาจารย์ตีเล็กก็อย่าลืมเซฟเก็บไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์ตีเล็กด้วยเนาะ ต่อมาจะเป็นของชุดสรุป@โกสัมพีนักคำนวณนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดล่าง46เนาะ2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63จะมาที่ชุดล่างกันก่อนเนาะชุดล่างก็จะเป็น17 67แล้วก็97นั่นเองนะครับส่วนชุดสรุปนั้นก็รอไปก่อนเนาะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารให้อีกที่นึงนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดล่างกันก่อนเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก@โกสัมพีด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้โชค61เนาะ2ตัวบนตรงๆเลยนะครับในงวดหน้าเราก็มารับชมกันอีกนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาหมุนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้มาทั้งหมด2ลูกด้วยกันเนาะหมุนทั้ง2ครั้งนะครับ ลูกแรกก็จะเป็น54และลูก2ก็จะเป็น38เนาะหมุนทั้งหมด2ครั้งได้ตามนี้เลยนะครับให้มาแล้วงวดที่34เนาะก็มาลุ้นว่าจะให้โชคที่งวดนี้หรือไม่นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของลุงแป้นนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า61เนาะ2ตัวบนตรงๆเลยนะครับแล้วก็เกือบเข้าชุด3ตัวเนาะ116นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นเลข6ก็อาจจะเข้าชุด3ตัวโต๊ดเนาะ ก็พูดเล่นนะครับผมในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็มาลงให้แล้วนะครับจะเป็นเลขชุด3ตัวทั้งหมด2ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี882แล้วก็298นะครับแล้วก็ให้มาที่ชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี28 42 94แล้วก็39นะครับอย่าลืมไปกลับแล้วก็ซื้อบนล่างด้วยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากลุงแป้นด้วยนะใครที่ติดตามของลุงแป้นก็มาเซฟไว้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นของหลักสิบล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลักสิบล่าง4เนาะแล้วก็แถมไปเข้าหลักหน่วยล่างด้วย6นั่นเองนะครับก็ถือว่าครบล่างเลยทีเดียวเนาะในงวดหน้าเราก็มาตามต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่1ธันวาคม63ก็จะเป็นเลขหลักสิบล่างจะมี5มี7แล้วก็มี1เนาะใครที่ชื่นชอบของหลักสิบล่างอาจารย์เอกสิทธิ์ก็อย่าลืมมาเซฟมาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยเนาะที่แบ่งปันข้อมูลให้นะครับ
แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ